ถึงเวลาที่เราจะต้องมาลองทดสอบเจ้า New Yaris Minor Change กันสักหน่อยนะครับ ว่าจะขับเป็นยังไงบ้าง แต่แอบบอกเครื่องยนต์ก็เครื่องเดิมๆ ช่วงล่างก็ช่วงล่างเดิม ขับจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ระบบความปลอดภัยของเขาอัดมาเต็มที่ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบระบบความปลอดภัยของเขาในเจ้า New Yaris ใหม่กันเลยดีกว่าครับ เรามาดูหน้าตากันสักหน่อยนะครับ ต้องบอกว่า Hammerhead เนี่ยมันเป็นแบบนี้ แต่นี่ทั้งหมดของเขาคือลายพราง แต่นะครับเราสังเกตดีๆนะครับ การที่เขาเจาะรูต่างๆเนี่ยมันก็มีนัยสำคัญว่าระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ หรือการจับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปทดสอบระบบความปลอดภัยของเขายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ มีเว้าตรงกล้อง มีเว้ารูระบายอากาศให้มันเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวเราพร้อมที่จะไปขับแล้ว เดี๋ยวเรามาดูโอ้มีช่องไฟด้วยนะฮะอ้าวมาครับ เรามาลองกันดีกว่าโหแต่ดูสภาพรถสิครับ นี่เขาพาเราไปทดสอบระบบความปลอดภัยหรือไปลุยแรลลี่กันเนี่ย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรุ่น Premium นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างกับระบบความปลอดภัย ตอนนี้พี่เอกก็ต้องบอกว่าพี่เอกอยู่กับน้อง instructor ชื่อ
ชื่อน้ำครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันนะครับโอเคนะ
ครับ
หน้าจออันนี้ เก้า นิ้ว
เก้านิ้ว
แหมพูดแล้วก็ เก้า นิ้ว ไม่ถึงว่ะเฮ้ยไปเราขับกันดีกว่าครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง
อ่าเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเริ่มแรกเลยครับเรามีเรื่องของจริงๆแล้วรุ่นปัจจุบันนะตอนนี้เราใส่
ฮะ
Blind Spot Monitor
อ่ะ
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นใช่ไหมครับ
อ่านี่
อ่าทีนี้ Blind Spot Monitor จะมาพร้อมกับ Rear Cross Traffic ด้วย
ใช่
ตัวอย่างเช่นเราตั้งใจเลยครับมันก็จอดหันหน้าเข้ากำแพง
ครับ
นะครับพร้อมกับหันหลังกำลังจะออก
อ่า
นั่นแหละผมจะให้ลอง Rear Cross Traffic ก่อนเลย
อ่าฮะ
นะฮะเดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอยค้างไว้แบบนี้ถูกต้องครับ
ค้างไว้ถูกต้องครับ
รบกวนขอรถด้านหลังครับเดี๋ยวเราจะเสกมาฟึบระบบทำงาน
เนี่ยนะ
นี่แค่มอเตอร์ไซค์ขับผ่าน
เอ
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจตั้งใจมาแล้วครับ
้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว รถมาแล้ว เตือนอ๋อ
สองฝั่ง
มีกระพริบนะครับมาให้
ครับ
สมมติมาทางด้านซ้าย ก็กระพริบซ้าย ถูกต้องนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเค แต่ว่ายังไม่ได้แบบมีถึงขั้นแบบเบรกอัตโนมัติให้เรายังไม่มีถึงขั้นนั้นนะครับไม่ต้องกลัว
ยังไม่มีใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องตกใจนะฮะอ่ะ
ใช่ครับ ไปได้เลยครับถอยหลังครับ
ไป เออ ดีแฮะ
กล้องมองรอบคันโชว์เลยพอเข้าเกียร์ถอย
เออ
อ่า
สั่งให้รถมาก็มา สั่งให้รถไม่มาก็ไม่มีเลยนะครับ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ เราก็จะเห็นกล้องก็ถือว่าโอเคนะ
โอเค ครับ
ใช้งานได้ชัดเจนนะครับ ตบมาไปครับ
ไปครับ
เนี่ยดูดิกล้อง กล้องทำงานได้ เราก็จะเห็นน้องๆนะครับ ยืนนะฮะ อยู่กันนี่ไปแล้ว
ชัดไหมฮะ
ชัดชัดถือว่าโอเค
ครับ
ถือว่าโอเค แล้วก็มีจำลองภาพสามมิติให้เราด้วยนะครับ
ครับ
เนี่ย เนี่ย เห็นไหม
ใช่
เออ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ สิบ เนาะ
ครับประมาณสิบห้าเขาจะตัดครับ
อ๋อ สิบห้าตัดใช่ไหมอ่าถ้างั้นเราก็เอาให้ถึง
ครับ
สิบห้า ให้ตัดซะ ตัดอ่าเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย ครับ
ไปกันต่อ
เอาละนอกจากเรื่องของระบบกล้องต่างๆ เซ็นเซอร์ blind spot monitor ให้แล้วครับ
ครับ
เราใส่เรื่องของระบบความปลอดภัย Active Safety เช่น วี เอส ซี Traction Control
อืม
ต่างๆ มาในทุกรุ่นย่อย
โอ้โห
นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ลองกันก่อนในระดับแรกครับพี่เลี้ยวขวาไปครับ
นี่ เริ่มต้นก็ให้เปียกก่อนซะแล้วเลยนะฮะ
ให้เปียกก่อนครับ เมื่อกี้ที่ถามว่าไปแรลลี่มาหรือเปล่า นี่ครับ
เออนี่เลยนะครับ
อันนี้ครับ อันนี้ครับ
อันนี้ก็คือต้องจอดก่อนใช่ไหม
ต้องจอดก่อนเพื่อผมจะขออนุญาตปิดระบบในรอบแรก
อ่า ครับผม โอเค อ่ะ
โอเค ด้านขวาครับเด้านขวาด้านบนครับ
นี่ครับ ที่มีไฟติดอยู่เราปิดอ๋อไม่ใช่
ผม ไม่ใช่ครับไม่ครับด้านขวาตึ๊ดอ่ากดค้างไว้ครับ
อ่า
ค้างไว้ก่อนครับ ขออีกทีนะครับ กดค้างไว้
เดี๋ยวนะ
ค้างยาวๆไว้ก่อนครับ
ตืดไหม
โอเค
โอเค
ถ้าติดรอบหนึ่งจะเป็น traction control ปิดอย่างเดียวแต่ วีเอสซียังเปิด
ครับผม
แต่ถ้ากดค้างแบบนี้คือ off ปิดเลยใช่
ปิดหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
มีลื่นเลยเหรอครับเนี่ย
ต้องลองครับพี่เอกสลาลอมครับที่ความเร็วสักยี่สิบครับ
ความเร็วที่ ยี่สิบ
เหมือนไม่เร็วแต่ลื่นนะลื่นแน่นอนครับ
เหมือนไม่เร็วอ่าไปครับ
อ่ะยี่สิบค้างไว้ยี่สิบห้านะครับ
ยี่สิบ
ขวาครับ ลองขับเยอะๆดูครับ
เออ เฮ้ย
ซ้ายครับ
เออ เฮ้
ขวากลับได้เลยครับ โอเค
ย มันสไลด์เลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรไหมครับ โอเคครับ
โอเค นี่ อ๋อ มันขึ้นมา สามสิบ เนาะ
ใช่ครับ
มันก็เลยเร็วกว่า โอเค โอเค
เราจำลองให้เห็นว่าในรถที่ไม่มีระบบเกิดอะไรขึ้นครับ
เออ มันก็ตูดแผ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 ดเมื่อกี้นี้เลยตลอดเลยนะ
ใช่ แต่ด้วยความสามารถเราสามารถบังคับรถกลับมาได้ปกติ
โห ถ้าถึงว่าถ้าเร็วกว่านั้นนะแม่งตายเหมือนกันนะ
เดี๋ยวลองขับเหมือนเดิมแล้วลองเปิดระบบอีกรอบหนึ่งครับได้ครับ
โอเค โอเคโอเคครับ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเข้าวงเวียนไปครับ
อ่า
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปครับ
อันนี้ก็ปกติเอานะครับ
ดูทัศนวิสัยกับการเข้าโค้งที่ความเร็วต่ำประมาณสักสามสิบสี่สิบไปได้ครับ
สามสิบอ่า
ลองเร่งเพิ่มดูได้ครับ
โอเค เเติมความเร็วขึ้นไป อ่า ประมาณนี้ ก็โอเค
อ่ะต่อเนื่องมาด้านขวาครับ
นะครับมอง
เราจะชิดขวาเพื่อไปสลาลอมที่ความเร็ว หกสิบ
ครับผม
นะครับ ชิดขวาลายเหลืองได้เลยครับ อ่า
ชี้ขวานี่เลยนะ
ครับผม
โอเค
เพิ่มความเร็วครับเนี่ยไปขวาก่อนครับ ซ้ายเลย
บอกว่าน้องนั่งได้ไม่มีปัญหา พี่แม่งโยกซะแล้ว
ไปเลยครับ เข้า lane change ต่อเนื่องเลยหักหลบฉุกเฉิน
โอเค ฟึบ
ปึ๊บ
ฟึบ อื
อ่า เบรกครับ
ม
ยูเทิร์นขวาครับ แล้วเดี๋ยวจอดหยุดสนิทสักครู่ตรงด้านหน้าตัวเม็ดครับ
อ่า โอเค
อ่า
รอบนี้เราก็จะปิดระบบ
จับ
เอ้ย เปิดระบบอ๋อโอเค
เปิดระบบจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่ารถอ่ะเปิดระบบทุกครั้งเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ
ครับผมอ่าฮะ
เราจำลองไหมครับ เราขออนุญาตดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าถ้าพี่เอกขออนุญาต
ครับ
อ่ะ ตั้งเข้าตัว P แล้วถ้าพี่เอกกดอย่างนี้ต่างหาก
ครับ
ไม่ได้ได้เหมือนกันแต่เราจะใช้วิธีโดยการล้าง
ได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกันครับ ล้างให้ดูว่าอย่างน้อยว่าโอเคเราเราปลอดภัยทุกครั้งเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์
อ่าโอเค ครับผม
เขาจะ reset ระบบให้เป็นการเปิด on เพื่อ activate ตลอดเวลาอยู่แล้ว
โอเค ตอนนี้พี่เอกขออนุญาตดับเครื่องแล้วนะครับ
ครับ ได้ครับ
เรียบร้อย ต้องรอเวลาไหมมีเวลาไหม
ครับ ไม่ต้องรอครับสตาร์ทได้เลยครับ
สตาร์ทได้เลยนะครับ เหยียบเบรกสตาร์ท เรียบร้อย
เรียบร้อย
นะครับ ระบบตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ
ทำงานแล้วครับ
เราก็เตรียมมาใส่เกียร์
D
ดีเหมือนเดิม
Drive ใช่ครับ
ยี่สิบ เหมือนเดิม จะดูดิว่าเป๋ไหมรอยเป๋มีอยู่เลย
ได้เลย ได้เลยครับได้เลยครับ
ใครอยากดิฟมาหัดดิฟตรงเนี้ย
ได้เลยครับ
นะฮะอ่ะไปครับ เดี๋ยวลองดูความเร็ว ยี่สิบ ครับ
ครับ เพิ่มได้อีกนิดหนึ่งครับ
อ๋อ นี่ไง มันมีการตัดการทำงาน เนี่ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอยู่
เบรกอยู่เลย หันซ้ายหันมาเขาจะเบรกทุกทีนะ
เออ อ๋อ
นะครับ
แต่นี่พี่ไม่ได้เบรกนะพี่ก็เดินคันเร่งไปเรื่อยๆ
ไม่ได้เบรกใช่ครับ
แต่เรามีอาการแต่ว่ารถอะควบคุมยังได้อยู่นะฮะ
ง่ายขึ้นไหมครับ
ง่ายขึ้น
ครับ
เมื่อกี้นี้ไม่มีทิศทางเลยนะรอบแรกนะครับ
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่ามีระบบนี้จะไม่ลื่นนะ
อา ถูกต้อง
อ่า น่าจะมีอยู่ครับ อันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังของผู้ขับขี่เวลาเราเจอถนนลื่นๆ ก็ต้องระมัดระวังเองด้วยนะฮะ
ครับ
อ่ะ งั้นเราก็เข้าโค้งได้มั่นใจขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้ไม่มั่นใจเลย เดี๋ยวเข้าโค้งเนี่ยความเร็วเพิ่มได้
ครับผม ไปได้เลยครับ เราเพิ่มความเร็วได้ครับ
นะฮะ โอเค ไปครับ เนี่ย
โค้งมาเนียนๆ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราขึ้นสะพานที่ความเร็ว
นี่
สามสิบ ดูเรื่องของการ
อ่า
absorb ช่วงล่าง
ครับผม
นะครับ
เราลองไปดูกัน ความเร็วอยู่ประมาณสักสี่สิบนะครับตอนนี้
อ่า ปล่อยเบรกได้เลยครับ
ปล่อยเบรกเลยเหรอ
ครับ ปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยเหรอ เอ้ย
อา
เฮ้ย อึ๊บ
วิ่งทางขรุขระสีดำต่อเนื่องครับ ความเร็วเท่านี้ได้เลย
ทางขรุขระสีดำคล่อมไปใช่ไหม
ครับผม คล่อมเลยครับ
อึ๊บ ไปครับ
รูดเลย
ลูดครับ ความเร็วสี่สิบ เฮ้ย เออ ไม่มีเสียงตึงตังอ่ะ
ครับ
นะฮะ เรียบร้อยใช่ไหม
อา เรียบร้อยครับ ชะลอความเร็วที่บันไดชะลอ
ชะลอครับ
แล้วเดี๋ยวเราเบี่ยงซ้ายกลับเข้าตึกครับ
อันน่ะ โอเคครับ ก็โห การเก็บเสียงถือว่าดีนะ
ครับ
นี่ คือจริงๆในตัวเจ้า Yaris เดิมเนี่ย ระบบความปลอดภัยแบบนี้ไม่ได้มีถูกใส่เข้ามาใช่ไหม
จริง ๆ มีให้ทุกรุ่น
ทุกรุ่นใช่ไหม
อยู่แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้โตโยต้าที่เป็นรถเก๋งทุกรุ่นนะครับ
ครับผม
ให้หมด
มีเจ้าตัว traction control ให้
เราใส่ใจไหม อา ให้หมดครับ
ครับผม นี่ แต่วันนี้ได้แสดง อ่า เขาเรียกอะไรนะ ประสิทธิภาพออกมาให้เราได้รู้สึกกันอีกแล้วนะครับสำหรับการวิ่งบนถนนที่เปียกลื่นนะฮะ
ใช่ครับ
เรียบร้อย
อ่า เดี๋ยวลองความเร็วต่ำกว่า สิบห้า นะครับ ลองเปิดไฟเลี้ยวดูครับ
ต่ำกว่าสิบห้าเปิดไฟเลี้ยว
อาเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวขวาก็ได้ครับไป
เลี้ยวขวา อ่ะ
กล้องโชว์มาด้วย
อ๋อ นี่ นะครับ
ครับ
กล้องโชว์มาแต่ยังติ๊กติ๊กติ๊ก อ่า แต่เห็น แต่เห็น แต่เห็นอยู่นะครับ
เห็นครับ
นี่
อา เหมือนกันครับ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าช่องที่ สอง ครับ ทีเนี้ยกล้องมองรอบคันก็จะมาช่วยในการกะระยะต่าง ๆ เวลาจะจอดแบบนี้ด้วย
นี่ไง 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 เห็นไหม ดูดิ
ใช่ครับ
เห็นช่องจอดนะครับ จำลองข้างบนมาให้ แต่พอไฟเลี้ยวตัดไปปุ๊บ ไม่มีแล้วนะ
แต่เราสามารถกดได้นะ พี่ลองปิดไฟเลี้ยวก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ มีตรงไหน ตรงไหน
นิดเดียวครับ กดปุ๊บ พี วี เอ็ม
โอ้โห
ขึ้นแล้วครับ
นี่นี่นี่ก็จะสามารถที่จะดูด้านหน้าได้ใกล้ชิดนะครับ
ด้านหน้าได้ ล้อหน้าขวาซ้าย
นี่นี่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับรวมถึงด้านบน
นี่พี่ก็เล่น โอเคโหโคตรเล่นสนุกอะนะครับ
ครับ
เห็นตัวรถกำลังจะแอบบอกว่าถ้าพี่เอ๋เป็นรถสีเทาพี่เอ๋จะได้รถสีเทาไหม
อ่ะเดี๋ยวเช็ค ไม่มั่นใจ
รถสีแดงจะเป็นสีแดงไหมไม่รู้นะฮะอ่ะโอเคครับ
อ่าครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ได้เลยครับยินดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ดูการขับไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าการขับอาจจะไม่ได้เป็นการขับแบบดุดันมันหาความเร็วหรืออะไรก็ตาม แต่สิ่งที่เราต้องการแสดงออกนั่นคือระบบความปลอดภัยที่ตัวรถนะครับ สามารถจะช่วยเหลือให้กับผู้ขับขี่ได้นะครับ อย่างพอเราตัด traction ออกไปเราจะเห็นเลยนะครับ รถเกิดอาการสไลด์อย่างมาก แต่พอเราเปิด traction กลับมาใช้งานปกติ ตัวรถสามารถจะช่วยประคองให้รถอยู่ในทาง ถึงแม้จะมีอาการออกนอกเส้นทางนิดหน่อย แต่มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราได้ลองเจ้า New Yaris ใหม่ และสิ่งสำคัญที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานั่นคือกล้องรอบคัน ต้องบอกว่าการใช้งานกล้องรอบคัน ใช้งานได้อย่างสะดวก ตอนแรกก็นึกว่าเพียงแค่โชว์ภาพด้านข้างกับด้านบนธรรมดา แต่มันกลายเป็นภาพสามมิติครับ และสามารถที่จะเลือกกล้องหน้ากล้องข้างได้เอง โอ้โห อันนี้ครับไม่แพ้จีนแล้วคราวนี้โตโยต้าจัดใส่มาเต็มที่ ก็ต้องมารอดูราคากันนะครับ คลิปนี้ออกไปคงมีราคาให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าเจ้าราคา New Yaris Minor Change คันนี้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Sport Smart Premium และ Premium S ราคาที่เท่าไหร่ก็ลองตัดสินใจกันดู แต่แน่นอนครับ พี่เอ๋อุ่นใจเพราะมีระบบความปลอดภัยแบบนี้มาให้ และใครที่ชมคลิปนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋ด้วย เจอกันคลิปหน้า พี่เอ๋จะพาไปชมกับรถอะไรอีกติดตามกันนะฮะวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ